บทที่ หก ไตรวิกฤตของผู้ใหญ่หรือการโยนบอลสามลูก เราควรตระหนักไว้ว่าสี่แยกที่สำคัญที่สุดในชีวิตไม่มีสัญญาณไฟจราจร เออร์เนสต์ เฮมิงเวย์ ลองสมมุติว่าคุณเป็นพนักงานบริษัทที่มีลูกสาวเรียนอยู่ชั้นอนุบาลคนหนึ่ง และบังเอิญเย็นนี้คุณมีนัดหมายซ้อนกันดังนี้ คุณจะทำอย่างไร หนึ่ง นัดหมายของบริษัท ลูกค้าคนสำคัญจากต่างประเทศบินมาเยี่ยมชมบริษัท และต้องการพูดคุยกับคุณที่เป็นหัวหน้างาน หรือผู้รับผิดชอบโครงการ ซึ่งเขาจะต้องเดินทางกลับในวันพรุ่งนี้ จึงต้องคุยกับคุณภายในเย็นนี้เท่านั้น และมีคุณเพียงคนเดียวที่จะต้องไปคุยกับลูกค้า เพราะงานนี้คุณเป็นผู้ดูแลและรับผิดชอบ สอง นัดหมายของครอบครัว เย็นนี้มีงานนิทรรศการทางวิชาการครั้งแรกของโรงเรียนลูกสาว ซึ่งลูกสาวของคุณรับบทนางเอกในการแสดงละครชั้นอนุบาล ตอนที่รู้เวลาแสดงละคร คุณเกี่ยวก้อยสัญญาเป็นมั่นเป็นเหมาะ บอกว่าจะต้องไปให้ได้ เพราะคุณไม่ค่อยมีเวลาให้ลูกสาวมากนัก เนื่องจากติดงานบริษัทอยู่เสมอ จึงพูดยืนยันสัญญานี้อยู่หลายครั้ง สาม นัดหมายส่วนตัว หลังจากที่ไม่มีข่าวความเคลื่อนไหวมานาน เมื่อไม่นานมานี้วงร็อกสุดโปรดตั้งแต่สมัยยังหนุ่มของคุณได้เตรียมจัดงานคอนเสิร์ตและจะมีขึ้นในเย็นวันนี้ ช่วงวัยหนุ่มของคุณเคยหัวเราะและร้องไห้กับพวกเขามาแล้ว พวกเขาตั้งใจทัวร์คอนเสิร์ตรอบโลกก่อนจะยุบวง ซึ่งประเทศเกาหลีเป็นเวทีสุดท้าย และคุณได้ซื้อตั๋วเตรียมไว้นานแล้วถึงสองใบ แต่ลืมเสียสนิทว่าเป็นเย็นนี้ คำถามที่สำคัญก็คือ เย็นวันนี้คุณจะไปที่ไหนดี แต่ว่านี่เป็นสถานการณ์ที่ตัดสินใจยากที่สุด ต่างจากตอนเป็นหนุ่มโสดที่คุณยังพอหาทางเอาตัวรอดได้ สำหรับคนที่ทำงานแล้วและต้องให้ความสำคัญกับครอบครัว บ่อยครั้งที่ต้องเจอเหตุการณ์บีบบังคับให้เลือกด้วยความหนักใจ ดังนั้นความสัมพันธ์ระหว่างที่ทำงาน ครอบครัว และตัวเอง จึงไม่ค่อยลงรอยกันนัก รูปแบบปัญหานี้เรียกว่า Three Dilemmas หรือความทับซ้อนที่จะต้องเลือกระหว่างสามทางเลือกที่มีอยู่ หรือเรียกอีกอย่างว่าไตรวิกฤตของผู้ใหญ่ ที่ทำงาน ครอบครัว หรือตัวคุณเอง ย่อมมีคุณค่าที่แตกต่างกัน ถ้าหากเราต้องเจอกับสถานการณ์แบบนี้ ผลลัพธ์ของแต่ละทางเลือกย่อมต่างกัน ซึ่งถ้าให้เดาผมว่าคนเกาหลีส่วนใหญ่น่าจะเลือกครอบครัวมากกว่าตัวเอง เลือกที่ทำงานมากกว่าครอบครัว โดยเฉพาะคนที่ทำงานมานาน อาจเลือกงานก่อนโดยไม่ลังเลใจ นั่นเป็นเพราะสมัยก่อนเรื่องงานต้องมาเป็นอันดับแรกสุด ทว่าการทำงานด้วยแนวคิดแบบฟาสที่เป็นรูปแบบการทำสัญญากับมารร้าย ซึ่งสามารถสละทุกอย่างเพื่อความสำเร็จในที่ทำงานได้ วันหนึ่งข้างหน้าเราย่อมเหลือแต่ความว่างเปล่าอย่างแน่นอน ขณะที่บางประเทศที่ให้ความสำคัญกับครอบครัวก่อน อาจเลือกครอบครัวเป็นอันดับแรก แต่ว่าสังคมบ้างานอย่างในประเทศเกาหลี การพูดเต็มปากเต็มคำว่า ครอบครัวต้องมาก่อน วันหนึ่งคุณอาจได้ยินคำพูดในที่ทำงานว่า เป็นคนไร้ความสามารถ ซึ่งถ้าคุณเลือกเรื่องของตัวเอง ก็อาจได้ยินคำตำหนิจากทางที่บ้านและที่ทำงานว่า เป็นคนเห็นแก่ตัว ความจริงแล้ว คอนเสิร์ตของวงโปรดอาจเป็น choice ที่ถูกเลือกน้อยที่สุด แต่ถ้าเลือกจากระดับความต้องการของตัวเองแล้ว แน่นอนว่าคอนเสิร์ตอาจเป็นที่หนึ่ง ซึ่งคนที่ทำตามความต้องการนี้ได้คงมีไม่มาก เนื่องจากคนที่ได้รับผลกระทบมีคุณเพียงคนเดียว แต่ถ้าเกิดคุณพลาดนัดหมายของบริษัทหรือการแสดงของลูกสาว อาจถูกคนในครอบครัวหรือบริษัทตำหนิอย่างรุนแรง ส่วนกรณีเรื่องคอนเสิร์ต ถ้าทำใจได้ก็คงจบลงอย่างไร้ปัญหา เพราะว่าคนเรามักเลือกสิ่งที่ถูกตำหนิน้อยที่สุด มากกว่าเลือกสิ่งที่ตัวเองชอบมากที่สุด และไม่ว่าคุณจะเลือกข้อใดที่ยกตัวอย่างมาก็ตาม การปฏิบัติตัวให้สมกับเป็นผู้ใหญ่ นอกจากจะยากแล้ว ยังทำให้เราเศร้าใจได้อีกด้วย เรื่องนี้ทำให้ผมนึกถึงเรื่องเล่าหนึ่งในเมืองเซี่ยงไฮ้ ประเทศจีน มีเด็กชายคนหนึ่งเรียนอยู่ชั้นม สาม เขาถามพ่อที่ทำงานทุกวันแม้แต่วันหยุดเสาร์อาทิตย์ว่า พ่อครับ วันหนึ่งพ่อหาเงินได้เท่าไหร่ พ่อตอบด้วยน้ำเสียงแกมรำคาญว่า แกอยากรู้ไปทำไม พ่อหาเงินได้วันละสามสิบหยวนเท่านั้นแหละ และหนึ่งเดือนต่อมาหลังจากวันนั้น ในเช้าวันเสาร์ เด็กชายคนนั้นก็รีบวิ่งเข้ามาขวางหน้าพ่อที่กำลังจะออกไปทำงาน แล้วพูดว่า พ่อครับ วันนี้ผมขอจ้างพ่อหนึ่งวันได้ไหม ลูกชายบอกพร้อมหยิบธนบัตรใบละยี่สิบหยวนออกมาสองใบ แล้วยัดใส่มือพ่อ และเพื่อจะเก็บเงินให้ได้สี่สิบหยวน เขายอมอดข้าวกลางวันที่โรงเรียนและกินเกี๊ยวซ่าเพียงสองชิ้นในมื้อกลางวัน เพราะต้องการจ้างพ่อด้วยเงินสามสิบหยวน ซึ่งส่วนอีกสิบหยวนจะเอาไปซื้อข้าวกล่อง และตั๋วเข้าสวนสนุกของพ่อ เหตุการณ์นี้ผมได้ชมจากช่องปักกิ่งแชนแนลเมื่อนานมาแล้ว แต่ยังรู้สึกตื้นตันใจอยู่ ไม่ว่าจะเป็นพ่อที่ต้องทำงานในวันหยุดเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว หรือลูกชายที่อยากจะซื้อเวลาของพ่อ เพื่อชวนไปเที่ยวสวนสนุกด้วยกันเพียงหนึ่งวัน ซึ่งผมคิดว่าเหตุการณ์นี้ก็ไม่แตกต่างจากวิถีชีวิตของชาวเกาหลีมากนัก โดยคำถามที่น่าสนใจก็คือ คุณคิดว่าพ่อจะรู้สึกอย่างไร เมื่อรู้ว่าลูกชายยอมอดอาหารเป็นเวลาหนึ่งเดือน เพื่อเก็บเงินให้ได้สี่สิบหยวน ผมคิดว่าสิ่งสำคัญน่าจะอยู่ที่ความสมดุลของชีวิต อันที่จริงสิ่งที่ทำให้ตัวเองลำบากใจไม่ใช่สถานการณ์ที่บีบบังคับให้ต้องเลือกทางใดทางหนึ่ง แต่เป็นเพราะแนวคิดฝังใจที่ว่า ต้องเป็นผู้ใหญ่ที่ทรงภูมิ ต้องซื่อสัตย์ต่อบริษัท ต้องรับผิดชอบต่อครอบครัว และกระทั่งต่อตัวเอง โดยที่คุณต้องทำทุกสิ่งให้ได้อย่างเต็มที่ แต่การจะเป็นผู้ใหญ่ที่แท้จริงนั้น อาจเป็นการปรับความยืดหยุ่นของตัวเอง เพื่อรักษาสมดุล ขณะกำลังเดินไต่เชือกระหว่างหน้าผา สิ่งที่จำเป็นต้องทำกับสิ่งที่ฉันอยากทำ เพราะที่สุดแล้วคำว่าชีวิตก็คือการโยนบอลสามลูก ที่เราต้องควบคุมสมดุลระหว่างตัวเอง ครอบครัวและที่ทำงานให้สัมพันธ์กัน หลักสำคัญของการโยนบอลก็คือ หลังจากโยนบอลขึ้นไปแล้ว เราจะไม่ควบคุมและปล่อยมันไปโดยไม่สัมผัสลูกบอลที่กำลังลอยอยู่ จนกว่าลูกบอลจะหล่นแตะมือ เมื่อถึงจังหวะเหมาะสม แล้วค่อยโยนรับลูกบอลให้สมดุลกันไปเรื่อยๆ ดังนั้นสิ่งที่จำเป็นก็คือการแยกประสาท แบ่งน้ำหนักให้ความสำคัญของแต่ละสิ่งให้สัมพันธ์กัน ที่สุดแล้วชีวิตจึงไม่ต่างจากการเล่นกายกรรม คุณต้องพยายามสับเปลี่ยนหมุนเวียนสิ่งที่ทำ ซึ่งถ้าเกิดบอลลูกใดลูกหนึ่งตกพื้น ข้อสำคัญคือคุณห้ามคุกเข่านั่งลงเก็บ เพราะว่าบอลลูกอื่นที่ลอยอยู่จะหล่นลงมาได้ ถ้าคุณสงสัยว่าสำหรับคำถามตอนต้นนั้น ผมจะทำอย่างไร ถ้าหากสมมติว่าเป็นผม เหตุการณ์ที่ว่าน่าจะออกมาประมาณนี้ ก่อนอื่น ผมคงมุ่งตรงไปที่นิทรรศการให้ลูกสาวเห็นหน้าสักนิด แต่เนื่องจากท้องถนนตอนเลิกงานเป็นเวลาที่รถติดอย่างหนัก และละครก็เริ่มแสดงแล้วด้วย ผมจึงได้รับข้อความจากภรรยาที่ตำหนิผมด้วยความโกรธว่า มาถึงตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์แล้ว ผมจึงเปลี่ยนใจเลี้ยวรถกลับไปหาตัวแทนบริษัทคู่ค้าทันที แต่เมื่อมาถึงที่นัดหมาย ปรากฏว่าลูกค้าคนสำคัญรอนานจนเหนื่อยและกลับไปแล้ว และเมื่อเห็นว่าเป็นเช่นนั้นแล้ว ผมคิดว่าอย่างน้อยน่าจะไปชมคอนเสิร์ตช่วงท้าย จึงรีบบึ่งรถไปยังสถานที่แสดงคอนเสิร์ต แต่ปรากฏว่ามันเพิ่งจบไปก่อนหน้าที่ผมมาถึงครู่เดียวเท่านั้น เฮ้ย แค่คิดก็เศร้าแล้วครับ ความลำบากของชีวิตผู้ใหญ่ แต่ผมคิดว่าถ้าเป็นคนฉลาดไม่แน่ว่าอาจทำแบบนี้ เขานัดพบลูกค้าบริเวณใกล้ๆสถานที่จัดงานโรงเรียนของลูกสาว แล้วชวนเขาเข้าไปที่งานด้วยกัน พร้อมบอกว่าอยากแนะนำคนในครอบครัวให้รู้จัก เมื่อการแสดงเริ่มต้นก็ฝากของขวัญและทิ้งข้อความไว้ให้ลูกสาว ฝากขอโทษว่าไม่สามารถอยู่ดูจนจบได้ แล้วค่อยปลีกตัวออกมา หลังจากนั้นก็ขอบคุณลูกค้าที่อุตส่าห์ลำบากเดินทางมาเจอกันที่นี่ ก่อนเอ่ยปากชวนให้ไปดูคอนเสิร์ตสุดมันที่จองตั๋วไว้ล่วงหน้าด้วยกัน และหลังจากดูคอนเสิร์ตจบก็พาลูกค้าไปดื่มเบียร์สดเพื่อผ่อนคลาย พร้อมกับพูดคุยเรื่องงานต่อ ผมคิดว่าหลังจากแนะนำครอบครัวที่เป็นคนสำคัญที่สุดในชีวิต แถมยังได้ดูคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายของวงร็อกสุดเจ๋งด้วยกัน ทั้งสองฝ่ายก็คงจะสนิทกันมากขึ้น และเชื่อว่าน่าจะส่งผลดีทางด้านธุรกิจอีกด้วย